สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ประกอบคาบูเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็จะมีอะไรตามนี้เลยนะครับที่ ตามที่เห็นเลยนะครับ หนึ่งก็คือตัว เรือนกรองน้ำมันนะครับเป็นตัวดักน้ำมัน จากชั้นนี้ก็จะผ่าน น้ำมันเข้ามานะครับแล้วก็มีกรองอีกทีนึงสองตัวกรองน้ำมัน เป็นแผ่นเล็กๆครับเนี่ย สามสปริงดันลูกยาง สี่ตัวเรือนลิ้นตัวเรือนบนนะครับเนี่ยเรือนบน ลูกเร่ง ห้าก็คือตัว ลูกเร่งนะครับ ส่วนตัวที่หก อันนี้ลูกยางไล่น้ำมันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เจ็ดก็คือประเก็นครับประเก็นรองตัวที่มีสปริงรองนี่ครับเนี่ยอีกทีหนึ่งนะเนี่ย อันนี้ก็ตัวไล่น้ำมันแปดตัวสุดท้ายตัวประกบด้านล่างสุดนะครับ วิธีการประกอบก็ ไม่ยากครับไม่ยาก แล้วก็มีลืมตัวนี้ด้วยครับเนี่ยนี่คือนมหนูอีกตัวหนึ่ง เบอร์50โอเคแต่จะประกอบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังประกอบไม่เป็นนะหรือว่าเราแกะออกแล้วประกอบไม่ได้ ถ้าผิดพลาดประการใดแล้วผมขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของรุ่น GX35 Honda นะครับของแท้นะครับHonda ของแท้ โอเคมาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเราก็ เอาตัว เรือนกลางมาก่อนนะครับเนี่ยตัวเรือนกลางที่เราจะประกบนะ แล้วก็แผ่นกรองมันมา เนี่ยแผ่นกรอง แผ่นกรองใส่เข้าไปตรงช่องนี้นะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในช่องนี้ในการกรองน้ำมัน เวลาดูดน้ำมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมาผ่านตัวนี้ก่อน ประกอบแบบบ้านๆนี่นะครับไม่ต้องมีอะไรเยอะหรอก เอาแค่ว่าพวกเราเข้าใจก็โอเค นี่นะครับ นี่แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสปริงตัวนี้จะใส่กับตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวดันไว้นะครับให้ มันมีน้ำมันครับแม่เดี๋ยวผมประกอบคาบูก่อน เนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนที่เราจะใส่นะแล้วก็อย่าลืมนะครับ กล้องผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผมขอโทษด้วยครับ เซ็งมากเลย เนี่ยก็จะใส่นมหนูเข้าไปก่อนนะครับเนี่ยนมหนูตัวเล็กใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับเนี่ยช่องนี้ เนี่ยมองออกเนาะ เนี่ยในช่องนี้ บีบเข้าไปแน่นๆโอเคนี่แค่นี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็ใส่ปลั๊กเกน เข้าไป นะครับ วิธีใส่ก็ใส่ให้มันตรงช่องของมันจะ มีร่องของมันนะครับ โอเคแม่แป๊บนึงเนี่ยผมกำลังจะประกอบเสร็จแล้ว นี่เนี่ยแล้วก็ใส่มันก็จะประกบพอดีถ้าเราใส่ผิดด้าน มันก็จะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันตรงร่องของมันอยู่ มีร่องของมันเนี่ยถ้าเราใส่ผิดด้านมันก็จะใส่ไม่ได้ เพราะมันมีร่องของมันอยู่เนาะโอเคเข้าใจตรงกันเนาะเนี่ยก็จะดันในลักษณะนี้ แล้วก็มาตัวเรือนกลาง ตัวเรือนกลางก็จะมีรูของมัน เนี่ยประกบด้านนี้นะครับเนี่ย มันก็จะอยู่ลักษณะเนี้ย ลักษณะนี้ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปได้เลย ประกบ ปั๊บ เนี่ยได้ละเห็นไหม ชิ้นที่สองละ แล้วต่อมาเราก็ มาใส่ตัวนี้ นะครับ ตัวลูกยาง ไล่น้ำมันนะครับเวลาลมมันมาดันตัวนี้มันก็จะทำให้เป็นเกิดอาการสูญญากาศขึ้นนะครับได้ดูดน้ำมันขึ้นไปอัตโนมัติ อันนี้ก็จะมีร่องบ่าของมันนะครับนี่เนี่ยมีตัว เนี่ยเขี้ยวตรงนี้นะครับสำหรับใส่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีของมันต่างหากถ้าเราใส่ไม่ได้มันยังไงก็ใส่ไม่ได้ครับถ้ามันไม่ตรงล็อกของมันเนี่ย ใส่ด้านไหนก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ตรงล็อกของมัน โอเคนี่นะมันก็จะอยู่ลักษณะนี้เนี่ยใส่ปุ๊บมันก็จะประกบใส่ เป๊ะพอดีเห็นไหมครับเนี่ย ประกบเป๊ะพอดีเลยเนี่ย ประกบใส่ปุ๊บพอดี แล้วก็มาใส่ตัวนี้ อันนี้ก็เราก็หันให้ถูกด้านนะครับ ว่ามันอยู่ด้านไหน เพราะว่ามันจะมีเดือยหลบอยู่ เนี่ยแล้วมันก็อยู่ลักษณะนี้แล้วก็ ใส่เข้าไป ที่ผมไม่เอาน็อตออกเพราะว่าเดี๋ยวผมใส่ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ เนี่ย ลักษณะนี้ เนี่ยให้อยู่ลักษณะนี้ครับ เนี่ย โอเคนี่เนาะ เนี่ยประมาณเนี้ย อันเนี้ย แล้วเราขันน็อตยึดทะแยงมุม ทะแยงมุมไว้ ขันพอตึงๆมือก่อนนะครับขันหมด ตึงๆมือเข้าไปก่อนนะเนี่ย <coughs> เนี่ย ตึงๆมือเข้าไปก่อน แล้วเราจะประกอบ <coughs> ลูกเร่งอ่ะ ตัวนี้ก็จะมีเดือยบอกอีกนะครับเนี่ยจะมีเดือยตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับนี่เห็นรูปปะ เนี่ยรูมันเนี่ยรูตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเสียบมันจะลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบเข้าตรงไอ้นี้พอดีนะเห็นไหมครับมันจะตรงกัน นึกออกไหม เนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าคนไม่รู้ว่ามันไปใส่ด้านไหนนะครับ เพราะว่า บางคนก็ใส่ไม่เป็นอาจจะเนี่ยทำไมมันไม่ลงสักทีมันมาติดตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหันเข้ามานะครับเนี่ยให้ ร่องตัวเนี้ย เนี่ยร่องตัวนี้กับ เหล็กตัวทองเหลืองเนี่ย ทองเหลืองเนี่ยให้ตรงกันมันถึงจะใส่ได้เนี่ย นะครับปึ๊บนะเห็นไหมก็จะพอดีเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว ที่มาลองด้านบนนะครับให้ตัวเนี้ยมันมี แรงดึงกลับเนี่ยแรงดึงกลับอย่างเงี้ย นะเห็นไหมมันจะดีดกลับคืนได้ โอเค พอได้อย่างงี้ปุ๊บแล้วก็กดลงไปให้แน่น แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปใส่น็อตหนึ่งตัว น็อตด้านบนเนี่ยมี2ตัวนะครับของ Honda เนี่ย ของ Honda ของ2จังหวะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็นแบบคาบู ลูกเร่งได้เป็นคาบูลูกเร่งอีกแบบหนึ่ง อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดู นี่
ใช่ค่ะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการลงหน้าทองปลุกเสกทำแคมเปญการเสกสารพัดที่กันหน่อยนะคะ เองเนี่ยก็อยากจะใช้
โอเค
ไปเรียนจากอาจารย์ระดับประเทศ
โอเค
มานะมาฝึกฝนอุ้ยอยู่บนเรือเลยมีสอนอุปกรณ์ครบพอลองทำจริงมันไม่ได้แบบที่อาจารย์สอนมาเนี่ยเขาก็เสียตังค่าเรียนไปแพงนะคะคนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นคลิปตัวอย่างคลิปของอาจารย์สุนทรคือคนสอนนั่นแหละนายสุนทรเผือกเที่ยงเนี่ย
นี่แล้วก็ได้แล้วครับในลักษณะนี้ คาบูเรเตอร์ตรงด้านหน้าของมันที่จะมีกอง ตัวเนี้ยนะปิดอีกทีหนึ่งนะ มันจะปิดอยู่ลักษณะเนี้ย เนี่ย ปิดอยู่ลักษณะเนี้ยครับก็คือมันจะมี O-ring ด้วยนะ เนี่ย O-ring เนี่ย O-ring แบบนี้ เนี่ยจะอยู่ครอบตรงเนี้ย O-ring จะอยู่ตรงนี้นะ มีแค่ตัวเดียวนะครับข้างนอกจะมีแค่ O-ring ตัวเดียว O-ring ตัวเดียว